ອອກມາອີກແລ້ວ ຜູ້ໃຫຍ່ຈາກຝັ່ງລາວທີ່ມີຍົດຕຳແໜ່ງບໍ່ທຳມະດາ, ແຕ່ວ່າໃນຮອບນີ້ແມ່ນວິຈານປະເທດໄທແບບໂດຍຕົງ, ບໍ່ໄດ້ມີວິຈານມວຍໄທ ຫຼື ພາດພິງເຖິງປະເທດໄທ ຄືກັບກໍລະນີເລື່ອງລົດໄຟຄວາມໄວສູງໄປສິງກະໂປໂດຍບໍ່ເສຍເວລາຜ່ານໄທເອງ. ຕໍ່ມາຮອງເຈົ້າແຂວງ ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ ຊື່ວ່າທ່ານ ສີວິໄລ ປານແກ້ວ ບັງເອີນເພິ່ນກໍໄດ້ຢູ່ໃນກຸ່ມດັ່ງກ່າວນັ້ນເຊັ່ນດຽວກັນ. ເພິ່ນກໍໄດ້ໃຊ້ເຟສບຸກສ່ວນຕົວຂອງເພິ່ນເອງມາຄອມເມັນໃນໂພສທີ່ຄົນໄທແຊມາໃນກຸ່ມນັ້ນວ່າ ລາວເຮົາບໍ່ພົ້ນ ດ້ອຍພັດທະນາ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງເດີພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ປະເທດໄທເພິ່ນພົ້ນທຸກແລ້ວ ແຕ່ຍັງມີຄົນຂໍທານເຍອະແຍະ, ມີຄົນໄຮ້ບ້ານ, ບໍ່ມີເຮືອນຢູ່, ນອນໃຕ້ສະພານ ຫຼື ຂົວ, ຍາດກັນນອນທີ່ສະໜາມຫຼວງ, ສາວບໍລິການທາງເພດຢືນລຽນແຖວ ຍາດກັນຂາຍບໍລິການຢູ່ພັດທະຍາ, ແຖມຍັງຂ້າກັນຕາຍທຸກວັນ ແລະ ອື່ນໆ. ພີ່ນ້ອງລອງປຽບທຽບກັບລາວເບິ່ງດູ ມີແນວນັ້ນບໍ່? ຂໍບອກວ່າຢູ່ລາວສະບາຍຫາຍຫ່ວງ 555. ອັນນັ້ນກໍເປັນຂໍ້ຄວາມທີ່ຮອງເຈົ້າແຂວງແຂວງຫຼວງນ້ຳທາໄດ້ຄອມເມັນໄວ້.
ประเทศลาวสบายหายห่วง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้สมสมก็จะมีคอมเมนต์ของผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่อยู่ใน สปป. นะคะ เขาเป็นถึงระดับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ แต่กลับมาใช้คำพูดที่แบบ ต้องบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นผู้ใหญ่ ไม่น่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงเลยนะคะ เขาเขียนไว้ว่านะคะ อันนี้สมสมแปลมาจากภาษาลาวที่เขาเขียนไว้นะคะ เขาเขียนไว้ว่า เรายังพัฒนาไม่มากก็ไม่เป็นไรครับพี่น้อง ที่เมืองไทยเขาว่าง แต่ยังมีขอทาน มีคนจรจัด ไม่มีบ้าน นอนอยู่ใต้สะพาน นอนในสวน นอนในสนามหลวงนะคะ แล้วก็มีสาวบริการทางเพศ ยืนต่อแถวขายบริการในพัทยา ก็ยังฆ่ากันทุกวัน บอกเลยว่าลาว สบายกว่ากันเยอะ นี่ก็คือคำพูดของเขาและที่สมสมแปลออกมานะคะ ท่านคะ ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านพูดอย่างนี้ได้ยังไงคะ ท่านไม่เห็นเหรอคะว่าคนที่เป็นขอทานอ่ะ มันมีทุกประเทศนะคะ ไม่เฉพาะประเทศไทย ประเทศของท่านเอง ประเทศของ สปป.ลาวเอง ก็มีเต็มบ้านเต็มเมือง คนไร้บ้านมีแน่ๆ ค่ะ เพราะว่าในประเทศไทยมีแรงงานต่างด้าวเยอะมาก แล้วก็มีคนจรจัดเยอะมากที่ไม่ใช่คนไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอทานหรือคนจรจัด ส่วนน้อยที่จะเป็นคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่ง สปป.ลาว ที่นอนอยู่ที่สนามหลวงนะคะ แล้วก็มีการบอกว่ามีสาวบริการอยู่ที่พัทยา จริงค่ะ จริงเลยนะคะท่าน มีสาวบริการอยู่ที่พัทยามากมายหลายเชื้อชาติเลยทีเดียว รวมทั้ง สปป.ลาวด้วยนะคะ ไม่เชื่อท่านก็ลองไปดูสิคะว่ามีสาวน้อยจาก สปป.ลาวที่นั่นหรือไม่นะคะ ท่านไม่ต้องบอกหรอกว่าที่พัทยามีการฆ่ากันตายทุกวัน สปป.ล่ะคะ ไม่มีเหรอคะ คนแก่อายุ 70 กว่าโดนตีจน นั่นก็ไม่ใช่ประเทศลาวเหรอคะ ถืออาวุธ ถือไม้ ถือเหล็ก รุมทำร้ายชาวบ้าน นั่นไม่ใช่ สปป. เหรอคะ หรือว่าแอดมินจำผิด แล้วภาพที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่เด็ก สปป. เหรอคะ ท่าน ลองดูสิคะ ดูให้มันดีๆ ท่านเกิดมานานแล้ว โตแล้ว แล้วก็มีความรู้มากมายกว่าแอดมินซะอีกนะคะ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสิคะ สิ่งที่ท่านพูดออกมาเนี่ย มันตรงกับตัวและประเทศของท่านซะส่วนใหญ่นะคะ การที่มีคนจรจัดอยู่ในประเทศเนี่ย ไม่ว่าประเทศไหนๆ มีทั้งนั้นค่ะ มีทั้งนั้น ขอทานมีทุกประเทศ อย่าบอกนะคะว่า สปป. ไม่มี เพราะแอดมินเจอมากับตัว ภาพที่เห็นนี่คือ สปป. นะคะ คือ สปป. นะคะ อย่าลืมว่าคนน่ะ มันไม่ได้เกิด มันไม่ได้เลือกเกิดมาได้เหมือนๆ กันทุกคน คนเราต่างคนก็ต่างต้องทำมาหากิน ท่านรวย ท่านมีเงิน ท่านไม่ต้องมาทำแบบนี้ ใช่ค่ะ แต่คนที่ไม่มี คนที่ยากจน คนที่ยากไร้ ก็ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะหามาใส่ปากใส่ท้องตัวเองและครอบครัว ท่านอย่าไปดูหมิ่นเขาว่าเขาเป็นสาวบริการ บางทีบางครั้งสาวบริการนั้นๆ อาจจะเป็นเครือญาติท่านก็ได้ ท่านคิดไหม ท่านคิดไหมว่าคน สปป. ที่เข้ามาอยู่ในไทยทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ไปขาย ไม่ได้ไปยืนอยู่ที่พัทยา ท่านแน่ใจไหมคะ ไม่เฉพาะพัทยาด้วยค่ะ นะคะ ในประเทศไทยมีอีกหลายจุด ที่คนที่มาจากต่างแดน มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ไปยืนอยู่นะคะ ถ้าท่านไม่เชื่อ ท่านก็ลองเข้ามาพิสูจน์ดูว่า ประเทศไหนบ้างที่ยืนอยู่นั่นน่ะนะคะ อันนี้ไม่ได้มูลลี่หรือว่าไม่ได้ดูถูกอาชีพของเขานะคะ แต่ท่านเป็นคนพูดขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นแอดมินก็อยากจะมาอธิบายให้ท่านฟังว่าทุกๆ ประเทศมีเหมือนกันค่ะ ประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ใหญ่ ก็ย่อมมีสาวๆ สวยๆ เยอะค่ะ แล้วก็นานาชาติซะด้วยนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะท่าน ฝากไว้ให้คิด ไตร่ตรองก่อนที่ท่านจะพูดหรือมูลลี่คนอื่น หรือชาติอื่นๆ นะคะ ค่ะ คลิปนี้สมสมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไร คอมเมนต์มาเลยค่ะ สมสมจะตอบทุกคน สมสมอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ